จริงๆเป็นได้หมดทุกคนนะเนี่ยเพราะว่า
ขอบคุณปอนที่ต่อให้55
แรงมาก
สุ่มเลยค่ะ แรงเกินคุณนา หานุค่ะ
อีปอนกำลังสร้างความแตกแยก
ส่งใจส้มตลอด
งงมาก
เป็นหวานคืออะไรครับ ลูกท่าทูตเต็มไปหมด ต้องทุกคนละ
เนี่ยทิมมี่กำลังหวานอยู่
ขอระบบแรนดอม เลยค่ะ คุณปอน ขอไม่คาดหวังครับ555รักแม่ดูทุกวันไม่ไปช่องไหนเลย ปอนเขาเลือกฉันค่ะ
อ้าวใครปลูกปู่แล้วล่ะ
พี่เอง
สงครามหวานเริ่มแล้ว
ประตูแดงเปิดยังอ่ะ
แชทแตกแล้วค่ะ
กำลังเปิด
เดี๋ยวพี่จัดการมันให้
555ทุกคนหยุด ปอนเขาส่งมาให้ฉันแล้ว
ปอจาเพนเมโอโจมโดเนท100 บาท
ว้าย
แฮปปี้วาเลนไทน์
ผมหวานฉ่ำ
เปิดแล้ว
ค่ะไปเที่ยวคนเดียวเหงามากค่ะ ซึมมากค่ะ แม่อย่าเพิ่งมีคู่นะ
โอ๊ย
แต่ skill ยังไม่
คะขอบคุณค่ะ
ไว้
มาเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะน้องโฟ โอ้ยขอบคุณค่ะ
ถึงเวลาที่คุณต้องเลือกแล้ว
เธอจะต้องเลือกหนึ่งคนปอน
ไอ้กูไป
เศร้าค่ะ วาเลนไทน์โดฉ่ำมงมากค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เขาเลือกฉัน ชอบเปิดไฟถ้าไม่ชอบปิดไฟ
ใช่
เลือกค่ะ
ทำไมชอบล็อกประตูกันน่ะฉันงงกับเด็กพวกนี้มาก
ผลผูกขอสละสิทธิ์นะคะ
ผมไม่เคยล็อกเลย
ขนาดไปวัดยังเจอแต่คนมีคู่นอย
เจนอยู่หน้าบ้านไหน ปู่อยู่ข้างนอกครับเจ
ไปวัดยังเจอแต่คนมีคู่เท่ากับหลวงพ่อเหรอ
หนูค่ะ เพราะหนูสวยมากค่ะ เลือดทุบหลังอียอย
เฮ้ย Sissy อยู่ข้างนอกเหมือนกัน
ผู้ถูกเลือกคนนั้นคือ ฮะ กี่เดือนถึงจะเปลี่ยนเป็นหวานสีแดงคะ
ไฟโดดอ่ะ Cook อยู่ข้างนอกนะ
เดือนหน้าก็เปลี่ยนมั้งคุณแพทริเซีย
เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อน
ถ้าได้สัญญาจะมาดูแม่ตลอดเลยค่ะ <laughs> อันนี้กำลัง
6 เดือน
มีแต่คนหวานฉันงงมาก อีปอนกำลังสร้างความแตกแยกรับผิดชอบเลยกี่คนคะนับมาเลย
สรุปคนที่ถูกเลือกคือข้าวหอม55
นับมาเลยนับมาเลย
@pangpond ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหักผ่านบัตรน้องปอน
อยากหวานค่ะ
ถึง100ไหมถึง100คนไหม100ก็หมื่นพันโอเคหักผ่านบัตรน้องปอนเดี๋ยวให้ปอนไปผ่อนจ่ายเอา
ยกมือละหนึ่ง หานุค่า สนใจคะ
ไหวอยู่หรอกน้องปอน
จนเลยนะครับ 556 สนใจค่ะ
<laughs> ใครเล่น Julie อ่ะ พวกเธออยู่ไหนกัน
เห็นจูแบบ Cook อยู่ข้างนอกอ่ะ
อยู่ชั้นสองครับ
ทุกคนเปิดประตูได้ยัง
อยากเป็นผู้ถูกเลือกค่ะแม่
ไอ้ Cook มันอยู่ข้างนอก
ต้องหยุดดูที่คนที่เขาจ่าย
ทุกคนหยุดเขาต่อให้ฉันแล้ว
วันนั้นน่ะยายออยก็
หนูขอสละสิทธิ์นะคะ หวานเสียวเสียว
ไอ้ Cook กลับไปแล้วนะ
ใครจะเป็นผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
มองอะไรอ่ะ มองอะไรอ่ะ
Cook อยู่ไหนอ่ะ
Cook อยู่ตรงแบตเตอรี่พี่
Sissy อยู่กับฉัน Sissy อยู่กับ
กำลังจะเข้าบ้านไปละ
ข้าว
ฉัน
เปิดฟิวแล้วครับ
หอม
โอเคเลิศมากเดี๋ยวพี่เปิดประตูรอ
ที่กี้ลงตอนไหนดีกว่าใครยุจนจบสตรีมค่อยว่ากันดีไหมครับที่กี้
มามามา
ออกเลยแม่
Sissy วิ่งตามลงมาแล้วครับ
ไปไป
ขอให้เป็นชาญ
แล้ว leatherface ก็มาครับ
ถามคนละกัน
บนไปบนเลย
ใครจะมงลง ทิ้งน้องๆดีค่ะหนูอยู่ยันหว่างค่ะ
พี่ออกไม่ได้ มันปิดไหมเนี่ย
พี่ขึ้นมาข้างบนมาเป็น generator อยู่
ฟิวผมเปิดนานอยู่นะผมเอา skill เปิดฟิวมา
ไม่ได้ไม่ทันไม่ทัน
ขึ้น gen มาขึ้นมาข้างบน
อุ้ยมาแล้วอยู่ข้างล่างสามอยู่ข้างล่างสาม
วิ่งมาเลยครับผมเอา skill มา
ล่างสามโอเคเลิศ
เลิศ แม่ลงตี 5ไหมวันนี้
ไม่ค่ะจีจี
หวานเลิศ เลิศ สุ่มเลยค่ะ
I know they're still around here somewhere.
มงจะลงใคร มันนิ่ง
Be careful, Anna.
เลิศรอดหมดเลย
My God! I gotta find help!
สุ่มคนแรกเริ่ม อาณาทวิกหน่อย สวัสดีค่ะพี่กี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เลิศ ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ แอดคุกกี้รถแมวสีส้ม
ยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ว่าใครจะได้ @tangpond ขอบคุณค่ะ
อืม
ปอนเมาแน่ๆ55
พี่ปอนเมาเหล้าเธอ
แอดมุดท่อไปรอดเธอจะดีเหรอคะ ยินดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวไม่มีตังค์กินเหล้าจะมาบ่นนะ
ส่งครบ5เลยค่ะ คุณปอนน่ารักจัง
มี มีจอนนี่ไหม
ก็ยินดีด้วยนะคะ หนูขอสละสิทธิ์นะคะ
leatherface มา
ใช่ใช่
หนูไม่ต้องสละสิทธิ์หรอกค่ะเยหมิว
ตอนนี้กำลังเมาใครก็โกยเอา
มันเป็นระบบสุ่ม
เรียบร้อยครับใครนะ ถ้าซื้อเกมมาคุ้มไหม แอดมันยูบอกยินดีแบบกัดฟันเวอร์555 อยากได้มั้งค่ะ ใครนะนะ ยินดีด้วยนะคะ
อีเหี้ย
@tangpond งุย
มี Connie ไหมเนี่ย
ไม่มีมีฮีแชคเกอร์กับ Sissy
ฉันปักหลังไปแล้วเธอแต่ปักหลัง Leatherface ไปแล้ว แต่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่า มันยังไม่พังโต๊ะโอเค
ใครนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีด้วยนะคะ รอลุ้นครับ
ทำไมเมื่อกี้ปักหลังแล้วมันเลือดสาดอะงงมาก ฉันก็โดนตีด้วยอะงงกับระบบ
ลุ้น ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมาดูแม่ทุกวันอยู่แล้วค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ขึ้น 55 @tangpond น่ารักจังเลยค่ะ
ใครร่วง
เกือบ เจมส์
ถ้ามีคนขึ้นข้างบนแล้วเหรอ
เจมส์ถ้าโดนผีไล่บอกพี่นะ เดี๋ยวพี่ไปซ้อน อยากไปกระทืบเจนจัง
ไม่กี่ มันวางกับดักนะ ดูฟิลให้หน่อยว่าฟิลอยู่ตรงไหน
ฟิลอยู่
เจมได้ฟิลมาแล้ว
ลงรถ
แอดคุกกี้รสแมวสีส้มขอบคุครับเช่นกันครับ
จะไปขึ้นโรงเย็นแล้วกัน
โอ้ Sissy กับ leatherface อยู่ลงรถ
ลงรถก็คือบ้านใหญ่ใช่ไหม
มาแล้ว
ใช่ครับ
ฮิฮิ @tangpond ใจดีมาก
Parking
ว้าย
Parking
สมัครหวานให้เจมทีค่ะ หวานใหม่
Parking โอ้ยินดีต้อนรับค่ะ
ไว้คนใหม่ ไว้หวานสองคน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ใครได้ ไว้ แม่ค่ะหนูเหงาจังเลยค่ะ
Parking คือใครอ่ะ ใครได้หวานน่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
ยีจู
อุ๊ยขอบคุณนะคะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะ ดีงับแม่ลืมแล้ว ขอบคุณนะ คนสุดท้ายให้พี่เลือก งุย ยินดีด้วยนะ
ไม่พอแล้วน้องปอน
อีกหนึ่งคนเป้าหมายสำเร็จ
จริงเหรอ
แงแง เลือกหนูค่ะ สวัสดีค่ะ
ช้างเขย่งกูตามไม่ทัน
10 นาที อีกหนึ่งคนที่พี่เลือกมา หนูขอสละสิทธิ์นะคะ
เจมใส่ไปแล้วแต่ว่ามันอยู่กันเต็มเลยอะ
ไว้ครบแล้ววอวอ
อยู่เป็นฝูงเลยอะ
@tangpond ขอบคุณมากนะคะ
ใช่เขาอยู่ลงรถกันเต็ม
เลือกข้าวหอมค่ะ 55
ทำไมโดนตีอ่ะ
Sissy ลงมา
บันไดปีนเปิดหรือยังอ่ะ
เปิดแล้วครับ
จริงเหรอ
แม่เกือบขิด
บันไดเย็นเหรอพี่ลงเย็น
บันไดเย็นอ่ะ
แอดคุกกี้รสแมวสีส้มเธอหวานแล้ว
ใช่เปิดแล้ว
โอเคเดี๋ยวไปปักปูก่อน
แอดกาต่ายอยากเป็นแมววาย555
ปาร์ตเกือบตาย
เลือกทิมมี่ค่ะโอมเพียง ใช่ค่ะเลือกพี่ข้าวหอม
ว้ายใครสมัครให้เพื่อนน่ะ
ว้าวหวาน หวานใหม่
โอ้ยพวกเธอขอบคุณค่ะ
ไว้ ไว้หวานใหม่คนสุดท้าย
ขอบคุณค่ะ
ใครได้ไปคะ แคปเปญจบ หวาน
โอ้ยขอบคุณน้องปอนนะ
SMT อยากหวานอีก แม่สู้สู้ สุขสันต์วันวาเลนไทน์ค่ะ Happy Valentine ค่ะแม่
Happy Valentine ค่ะ
@pangpond ขอบคุณนะคะ ยินดีด้วยนะคะ สุขสันต์ในวันแห่งความรัก ใครได้นะ 555 แอดฮาร์ดเครื่องหมายดอลลาร์ทีคนนี้เขาแย่งพี่ที่คนสุดท้าย ทำไม Sissy เดินไวแปลกๆ Sissy กัดไม่ปล่อย 555
เด็กๆอยู่ไหนกันน่ะทำไมเงียบกิ๊บเลย
ใต้ดินครับ
โดนไล่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
@pangpond ขอปิดฉากแล้วกันค่ะ
leatherface เขาเฝ้าแมทเลยอะ
เด็กๆเด็กๆเด็กๆไอ้ปะ
5555 วันแห่งการกินงู
ไอ้นี่มันอยู่ไอ้อะไรนะ
ชอบเปิดเขียวมาก
ปีว่าอยู่ที่ตู้อบขนมปัง
ใช่ครับ
แต่มันมีกับดัก
ไม่เจมส์ใส่ไปแล้ว ฟิวเจมส์ใส่ไปแล้วเหลือแค่ไปเปิดแต่ว่า
มันเป้ามันเป้า
แอดฮาร์ดเครื่องหมายดอลลาร์ทีพี่คนเนี่ยเขาส่งหวานให้คนสุดท้ายไม่ใช่ผม
มันเปิดไม่ได้
ใช่ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
อ๋อ leatherface อยู่ในแบตนะครับ
<coughs> ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่มาร่วมทำแคมเปญให้สำเร็จนะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยาฉันเล่นจะหมดแล้วนะ ฉันไม่มี perk ยาเอ้ยฉันไม่มี
เจมส์กำลังใส่ฟิว
เลิศมากค่ะแม่
เราออกฟิวเลยก็ได้นะ
โอเคโอเคพี่อยู่หน้าฟิล
เอาอีกหนึ่งคนให้พี่กี้เลือกตอนจบสตรีม Sissy คือไม่ปล่อย
มาสิฟิวอ่ะ
มีคนบอกไหมอ่ะ
มีพี่ ที่อยู่หน้าฟิลกับ Sissy
เลเตอร์กำลังจะลงไปแล้วนะครับ
จะได้ครบคน80
leatherface กำลังจะลงไปฟิล
ดังนั้นพี่ยังไม่ได้ออกนะ
สูมัน
กำลังไป
เร็วๆเร็วๆมาย่างเด็ก
มาแล้ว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 
ๆอือหือ
ออกได้ไหม
ได้ได้ได้ leatherface มา
จะบอกว่ากินยา
แม่เล่นด้วยได้ไหม
เล่นด้วยได้ไหมโอ๊ย ไม่ได้
เลิศ เซลมาก เลิศเคีย
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คุณแม่ขาคืนนี้นอนกับใครคะ ให้เวลาพี่กี้ตัดสินใจ
นอนคนเดียวค่ะ ทำไมหวานเข้มขึ้นน้องเติ้ลต่อเดือนที่สองไงเติ้ล มันถ้าเติ้ลต่อเนื่องมันก็จะเข้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเติ้ล
สวัสดีนะคะพี่นิกแร้
อืม
สวัสดีค่ะ
เร็วมาก
leatherface อยู่ไหน
เพราะเต้นหวานมากกว่าเดิมค่ะ
น่าจะเข้าห้องแดงละ
แอดทอเทิลถ้าตัดผ่านบัตรมันจะต่อหวานเองเติ้ล งั้นหนูนอนด้วยได้ไหมคะ แม่นิกกี้ต้องเลือกแล้ว สวัสดีค่ะพี่นิกกี้หนูพิมพ์ผิดขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หมุนวงล้อไหมพี่กี้
มันหงายท้องไปแล้วเจมส์
แอดคุกกี้รสแมวสีส้มขอบคุณครับ สัตว์เลี้ยงพี่นอนไหนครับ
นอนในบ้านค่ะ
@tangpond ให้หนูก็ได้ค่ะพี่หยอกค่ะ
ยังเปิดไปกระโดดหน้าบ้านนะ
เดี๋ยวพี่ยื้อ leatherface ให้
เดี๋ยวไปล่อผีออกให้
ปักแบบใดคะ
มันจะขึ้นนะดิ Leatherface อ่ะ
คุกอยู่ข้างล่างครับคุกอยู่ข้างล่าง
มันขึ้นมาสับเจนเจ็บอะ
จริงเหรอ มาพี่ไปช่วย
ใช่ครับคุก
มันไล่หนูใช่ไหม
โอเคนอนในบ้านเจ้าของบ้านนอนนอกรั้ว
คุกนอก
แง้ว
ขึ้นไปแล้ว
leatherface มันออกมาข้างนอก
จริงเหรอ
เออ
ลงมาตั้งหลักก่อนก็ได้
แอดสื่อตู้ไปรษณีย์เอาหวานไหมครับ
จะปิดไลฟ์หนีอีปอนละ เราจะแจกทุกคนไม่ได้ทำไม
เป็นโดดนะ
เฟอร์บี้กับมะลิใครมีนิสัยเป็นแมวมากกว่าหรอคะ
เฟอร์บี้มีนิสัยหมาค่ะมาริมาริไม่เป็นมาริเรียบร้อย แต่เฟอร์บี้อะนิสัยหมา
@pangpond เอาค่ะชอบหวาน
มันกลับลงมาอีกแล้วเหรอ Leatherface อะ
แอดสื่อโอเคครับ
มึง
Leatherface ลงมานะ
เฟอร์บี้เห่าได้หรอคะ มัคคะ55
ฉันตบกับอีคุกข้ามกับแบบ อะไรนะคล้ายๆรายการอะ
แอดสืบต่อด้วยนะครับ ร้องข้ามกำแพง555
เจนโดดนะ ไอ้ทองก็โดดทั้งวันนะ กำลังเตะเจนนะ
โอเคโอเคอยู่กับ Leatherface ข้างล่าง
@pangpond ต่อแบบไหนครับ
เจนปิดละ จะออกมาได้เลยนะแต่ต้องโดด
อีเบอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างบนบ้านครับอยู่ข้างบนบ้าน
จริงเหรอผีรู้ไหม
รู้ครับรู้
จะบอกละ
พี่นิกกี้เล่นกับผีได้เก่งมากๆเลยค่ะ
Leatherface อยู่หน้าบ้านนะ
เบพี่
มันกำลังปิดเจน
มุดมามุดซอกแดงมุดซอกมาอีเบอยู่ไหนอะ
เปิดฟิวแล้วครับ
สงกรานต์มีกี่วันแม่
เบมุดมาสิ
ผมเปิดฟิวแล้วผมไม่ใช่ Connie นะ เปิดฟิวแล้วนะคะ ออกฟิวได้เลย
โอเคพี่กำลังไปฟิล
ประตูเปิดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ มาสิเจมส์ออกได้ไหม
เจนหยุดเจนแล้ว
โอเค
โอ้ยลุยมาก เย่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 
เย้ สู้ชีวิตมากรอบเนี้ย
ทำไมมันเลือกคนจำกัดครับ
มันเลือกจำกัดยังไง
เก่งมากครับ